สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง IT มีสาระทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับข้อมูลข่าวสารดีๆ มีประโยชน์มีสาระ และมีความรู้กับรายการ IT มีสาระ และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด IT มีสาระไม่ลงอย่างเด็ดขาด วันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ห่างหายการลงคลิปกันไปหลายวัน วันนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลล่าสุดของทุกโครงการที่รัฐมีการจ่ายเงินให้กับท่านและมีอยู่ในตอนนี้ และรวมไปถึงโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตและมีอยู่จริงนะครับ ย้ำว่ามีอยู่จริง เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับที่ท่านเคยรับชมรับฟังและอาจจะมีข้อมูลข่าวสารมาก่อนหน้านี้ส่วนมากนะครับ90%เป็นข้อมูลปลอมกันทั้งสิ้น ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์จาก IT มีสาระ สำหรับวันนี้ที่ผมจะมานำเสนอและอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นเฮลั่นรัฐโอนเงินให้แล้ววันนี้ 3 กลุ่มกดเงินสดได้ มีบัตรคนจนก็ได้ ไม่มีบัตรคนจนก็ได้ 3 กลุ่มที่ผมบอกนี้คือกลุ่มไหน และคนมีบัตรคนจนก็ได้คือกลุ่มไหน ไม่มีก็ได้คือกลุ่มไหนจะได้รับชมกันนะครับ ข่าวล่าสุดการแจกเงินโครงการดิจิตอล 10,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีทั้ง ข่าวออกมาว่าไม่ได้หรอกมันแบบนั้นมันแบบนี้ บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันได้แล้ว เอ้ยมันจะเข้าแล้วอย่างนั้นอย่างนี้เรามาฟังเรื่องจริงกันนะครับ ว่าล่าสุดตอนนี้โครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท ไปถึงขั้นตอนไหนกระบวนการไหนกันแล้วนะครับ จะได้ไม่หลงกลหลงเชื่อข้อมูลข่าวสารปลอมกันอีกต่อไปนะครับ และนะครับอัปเดตการแจกเงินเดือนมีนาคมจะมีการแจกให้นะครับ วันที่ 1 วันที่ 8 วันที่ 11 วันที่ 12 วันที่ 13 และวันที่ 20 มีนาคมหลากหลายกลุ่มกันเลยครับ มีทั้งกดเงินสดได้และกดเงินสดไม่ได้นะครับ ตามวันและเวลาที่ผมจะกล่าวดังต่อไปนี้ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เฮลั่นรัฐโอนเงินให้แล้ววันนี้ 3 กลุ่ม กดเงินสดได้ มีบัตรคนจนก็ได้ ไม่มีบัตรคนจนก็ได้สำหรับโครงการรัฐที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับผม รัฐก็จะ มีการโอนเงินให้นะครับ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอและจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้ว กลุ่มเด็กแรกเกิดจะได้เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ท่านได้ยื่นสมุดบัญชีเงินฝากไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับ ได้คนละ 600 บาทด้วยกัน เบิกเงินสดที่ธนาคารหรือจะนำบัตร ATM ที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคารไปกดเงินสดก็ได้ กลุ่มที่2นะครับผมกลุ่ม ผู้พิการสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับวันนี้ท่านก็สามารถรับเงิน ผ่านบัญชีธนาคารที่ท่านเคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอและจังหวัดได้เช่นเดียวกันนะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นคนที่เคยลงทะเบียนแล้วถ้ายังไม่ลงทะเบียนก็ให้รีบไปติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดนะครับสำหรับผู้พิการนะครับจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยกลุ่มย่อยที่1คือกลุ่มย่อยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า18ปีวันนี้จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน 1,000 บาทในส่วนของผู้พิการที่มีอายุมากกว่า18ปีวันนี้รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้จำนวน800 บาทกดเงินสดได้เลยครับหรือจะนำสมุดบัญชีไปเบิกถอน ที่ธนาคาร ตามที่ท่านลงทะเบียนไว้ก็ได้อันนี้คือกลุ่มที่2นะครับต่อไปครับกลุ่มที่3ครับกลุ่มที่3เป็นกลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับผมที่มีอายุ60ปีขึ้นไปและได้ลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับวันนี้นะครับเงินได้โอนเข้าบัญชีให้ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำสมุดบัญชีเงินฝากหรือบัตร ATM ไปเบิกถอนได้ตามเกณฑ์ที่รัฐได้กำหนดไว้อายุ 60-69 ปีได้รับ600 บาท 70-79 ปีได้รับ700 บาทนะครับ 80-89 ปีได้รับ800 บาท 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทในส่วนที่ผมได้กล่าวไว้ว่ามีบัตรคนจนก็ได้ไม่มีบัตรคนจนก็ได้ก็คือสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นโครงการสวัสดิการให้กับ3กลุ่มซึ่ง3กลุ่มนี้หมายความว่าเด็กแรกเกิดผู้พิการสูงอายุที่มีอายุ60ปีดังนั้นนะครับไม่ว่าท่านจะมีบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรคนจนถ้าท่านอยู่ในข่าย3กลุ่มที่ผมได้กล่าวไว้และได้ไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วท่านก็สามารถมีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับไม่ว่าท่านจะมีบัตรคนจนหรือไม่มีบัตรคนจนก็ได้แน่ๆนะครับแบบนี้ทุกเดือนนะครับ ปกติแล้วเขาจะโอนให้ทุกวันที่10แต่เดือนไหนตรงกับวันหยุดยาวนะคะแต่เลิกอะไรแบบนี้เขาจะเลื่อนโอนเงินให้เร็วขึ้นนะครับวันนี้วันศุกร์ที่9กุมภาพันธ์รัฐจะมีการโอนเงินให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถไปเบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีหรือบัตร ATM กันได้เลยครับผมต่อไปครับผม ข่าวล่าสุดการแจกเงินหรือโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทตอนนี้นะครับมีหลากหลายที่นะครับผมได้ออกมาให้ข่าวซึ่งทำให้ท่านสับสนงงงวยกันเป็นอย่างยิ่งวันนี้นะครับผมจะนำข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงมาเสนอนะครับท่านจะได้ไม่ต้องสับสนไม่ต้องงงว่าเอ๊ะ ล่าสุดมันไปถึงไหนกันแล้วคนนั้นบอกได้คนนี้บอกไม่ได้ จะมีการอย่างนั้นจะมีการอย่างนี้พูดกันไปต่างๆนานาข่าวล่าสุดนะครับรัฐยังคงดำเนินโครงการนี้ต่อไป ย้ำนะครับยังคงดำเนินโครงการนี้ต่อไปนะครับวันนี้คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับยังไม่ยกเลิกนะครับยังไม่ยกเลิกหรือยังไม่เขาเรียกว่ายุบโครงการนี้นะครับแต่ตอนนี้ที่ได้มีการกำหนดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการแจกเงินเดือนพฤษภาคมนั้นตอนนี้ยังคงอยู่ในกระบวนการต่างๆนะครับและสัปดาห์หน้าจะเข้าที่ประชุมคณะ ใหญ่ของโครงการแจกเงินดิจิตอลและจะมีการสรุปประเมินผลและข้อเสนอแนะต่างๆออกมานะครับเพื่อผลักดันเข้าสู่รัฐสภาและให้รัฐสภาอนุมัติไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินหรือไม่กู้เงินก็แล้วแต่นะครับหรืออาจจะเป็นรับฟังเงื่อนไขต่างๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้รัฐบาลกำลังรับฟัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับว่าเอ้ยทำไปแล้วแบบนี้จะดีไหมแบบนั้นจะดีไหมอะไรประมาณนี้แต่ย้ำนะครับว่าโครงการยังไม่ยกเลิกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าไปเชื่อข่าวปลอมนะครับว่าจะมีการยกเลิกนะครับไม่นะครับยังครับแต่ว่ารอกระบวนการต่างๆก่อนครับตอนนี้นะครับยังคงแจกเหมือนเดิมนะครับต่อไปครับแจกเงิน1 8 11 12 13 20 มีนาคม การแจกเงินนะครับเดือนมีนาคมนั้นก็จะมีกันทั้งหมดนะครับ6 วันเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับกลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มบัตรคนจนครับวันที่1มีนาคมนะครับจะได้เงินโอนเข้าบัตร300 บาทซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภค1มีนาคมเช่นเดียวกันครับบัตรคนจนเงินจำนวน คนละ750 บาทนะครับโอนเข้าบัตรไว้ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขส.รถขสมก.อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นขนส่งสาธารณะของรัฐนะครับโดยการตัดยอดเงินออกจากบัตรที่ให้ไว้750 บาทต่อคนนะครับ3ครับเงินส่วนลดก๊าซหุงต้ม80 บาทถึง100 บาทต่อคนนะครับต่อ3เดือนนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านไปยื่นตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการสมมติแก๊ส400เขาจะตัดออกไป80ถึง100 บาทเท่ากับว่าท่านจ่ายเงินเองอีกประมาณ300 บาทนะครับต่อไปครับวันที่8มีนาคมนะครับจะเป็นโครงการเดียวกันนั่นก็คือโครงการสวัสดิการ ให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับก็คือโอนเงินให้กับกลุ่มสูงอายุกลุ่ม เด็กแรกเกิดนะครับกลุ่ม ผู้พิการนะครับก็คือเหมือนกับวันนี้ที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ข้างต้นนะครับแต่เดือนมีนาคมเนี่ยจะโอนให้เร็วขึ้นนะครับ ตรงกับวันที่8มีนาคมนะครับต่อไปครับวันที่11มีนาคม อันนี้จะเป็นในส่วนของโครงการลืมบอกไปนะครับวันที่1กดเงินสดไม่ได้นะครับของบัตรคนจนวันที่8มีนาคมนะครับกดเงินสดได้เป็นในส่วนของโครงการสวัสดิการรัฐในส่วนของกลุ่มเปราะบางวันที่11มีนาคมนะครับเป็นในส่วนของโครงการผู้มีบัตรคนจนนะครับที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะครับโดยรัฐจะมีการให้เงินอุดหนุนนะครับทั้งหมดเนี่ย900บาทแต่จะแบ่งออกเป็น3งวดนะครับงวดละ300บาทแต่จะมีการโอนให้ตามอายุนะครับผมตามวันที่ และอาจจะให้ไม่เท่ากันทุกคนเขาจะแบ่งตามอายุนะครับ ซึ่งจะโอนให้วันที่ 11 12 และ 13 ตามอายุนะครับ ในส่วนของวันที่ 11 มีนาคมนั้นนะครับ จะมีการโอนให้นะครับผมเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วนะครับ คนที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2495 นะครับผมกลุ่มนี้จะได้ วันที่ 11 มีนาคมนะครับ 2 นะครับ วันที่ 12 มีนาคม 67 นะครับ จะมีการโอนเงินให้นะครับ ผมเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับสำหรับคนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2495 ถึง 31 ธันวาคมนะครับ 2501 นะครับ อันนี้คือวันที่ 12 นะครับ ต่อไปครับวันที่ 13 มีนาคมนะครับ รัฐจะมีการโอนให้ อีกเช่นเคยนะครับ กับกลุ่มบัตรคนจนนะครับผมที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ คนที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2502 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2507 นะครับ จะโอนให้วันที่ 13 มีนาคมนะครับ อันนี้คือสามารถกดเงินสดได้นะครับผม ต่อไปครับสำหรับบัตรคนจนอีกเช่นเดียวกันนะครับ วันที่ 20 มีนาคม จะเป็นในส่วนของกลุ่ม ผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับ และเป็นผู้พิการ และผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือเงินที่จะมีการแจกให้นะครับ ในเดือนมีนาคมวันที่ 1 วันที่ 8 วันที่ 11 วันที่ 12 13 20 วันที่ 1 วันเดียวนะครับ ที่ไม่สามารถกดเงินสดได้ วันที่ 8 กลุ่มเปราะบางกดเงินสดได้ 11 12 13 20 เป็นกลุ่มบัตรคนจน กดเงินสดได้นะครับผมย้ำนะครับว่า กลุ่มเปราะบางวันที่ 8 นะครับของเดือนมีนาคม คุณจะมีบัตรคนจน ไม่มีบัตรคนจนก็กดเงินสดได้นะครับผมและนี่ก็คือรายละเอียดในวันนี้นะครับ ที่ผมได้นำเรื่องจริงมาฝากสำหรับคนที่เคยรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นข่าวปลอมมาและเข้ามาถามว่า เอ้ยทำไมมันไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนี้นะครับ แสดงว่าท่านนะครับยังไม่ได้รับชมท่านนะครับ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือน ถ้าท่านยังไม่ได้ทำ2อย่างนี้ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ